มีอะไรที่ดร.มัลลิกาอยากจะกล่าวเรื่องคดีนี้บ้างไหมคะ
ดิฉันคิดว่าอันนี้นะคะอัยการเขาก็จะต้องมีการยื่นอุทธรณ์ต่อ คือกรณีของคดี112มันเป็นคดีอาญาและเป็นอาญาต่อแผ่นดิน
ครับ
เมื่อเป็นอาญาต่อแผ่นดินนั้นเนี่ยมันก็จะต้องใช้กระบวนการ3ศาลเหมือนกับกรณีไอซ์เนี่ย
ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกา
นางไอซ์เนี่ยก็คือแพ้ในศาลชั้นต้น จากนั้นก็มีการยื่นอุทธรณ์
ครับ
นางไอซ์ก็ไปสู้ในศาลอุทธรณ์จากนั้นปุ๊บนางไอซ์ก็แพ้อุทธรณ์อีกจากนั้นนางไอซ์ก็ประกันตัวออกไปจากนั้นนางไอซ์ก็เหลืออีกศาลหนึ่ง
ครับ แพ้อีกฮะ ครับ ครับคือศาลฎีกา
คือศาล ค่ะจากนั้นถ้าเกิดนางไอซ์ชนะหรือแพ้ศาลฎีกา
นะครับ
ถ้าเกิดแพ้ศาลฎีกา
ก็เข้าคุกค่ะ
ใช่ค่ะ
พ้นจากสภาพสสเลยค่ะ
ค่ะนะคะ
และไม่สามารถเป็นสสได้อีกชั่วชีวิตค่ะเพราะเคยต้องคำพิพากษาจำคุกค่ะ
ค่ะ ค่ะและขณะเดียวกันทักษิณแซ่อวยนี้นะคะก็คือนะคะชนะในศาลชั้นต้น
ครับ
จากนั้นปุ๊บเนี่ยทางอัยการซึ่งเป็นทนายของแผ่นดินก็จะต้องมีการสั่งฟ้องไปที่ศาลอุทธรณ์
ครับ
นะคะพออุทธรณ์ปุ๊บถ้าเกิดอาจจะพลิกซ้ายพลิกขาหรืออาจจะแพ้หรืออาจจะชนะตรงศาลนั้นก็ไปต่อที่ศาลฎีกาแต่ถ้าเกิดไปแพ้ที่ศาลฎีกาก็ติดคุกค่ะแต่ขณะเดียวกันชนะที่ศาลฎีกาถึงจะรอดค่ะ
ครับ ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็แค่รอบแรก
ค่ะ
ยังไม่ถึงรอบพรีลิมด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ ยังไม่ถึงพลีอิม
อันนี้เพิ่งเข้ากองประกวด
ค่ะ
<laughs> ยังไม่ได้เดินชุดราตรีเลยฮะเพราะฉะนั้นคุณแม่แม่ป้าป้าพี่พี่น้าน้าอาอาทั้งหลายใจเย็นๆและนั่งดื่มโกโก้ไป
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
นะคะ โอ้ยว่าโบกมือว่ะมั่นจกมั่นใจโบกมือว่ะเออมั่นอกมั่นใจ
มั่นใจมั่นใจ ทีนี้ท่านผู้ชมครับต้องเข้าใจว่าคดีนี้ก็พูดกันยากเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าข่ายดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายมันถึงกลายเป็นคดี
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ทุกคนรวมถึงเราสองคนด้วยต้องกระทำอย่างระมัดระวัง
ค่ะ
โดยเฉพาะเราซึ่งมีความจงรักภักดีนะครับเราคงไม่เอามานั่งชำแหละเล่นกันเพื่อความเพลิดเพลินแต่ขอให้ฟังอย่างที่ดร.มัลลิกาบอกว่ายังมีอีก2ศาล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ส่วนคำที่เขาเนี่ยทำการหมิ่นประมาทสถาบันพระมหากษัตริย์รัชกาลที่9นั้นนะคะถ้าเกิดเราเอามาพูดต่อพูดซ้ำพูดไม่ได้เลยเพราะเราจะการเป็นการกระทำความผิดซ้ำค่ะ
พูดไม่ได้เลย นะ ครับ
แต่ถ้าเกิดจะพูดก็คือแอบพูดกันเป็นการส่วนตัวแต่อย่าโซเชียล
ใช่ ต้องนัดเจอกัน
ค่ะ
เจอกัน
ตีห้าไม่ถึงก็จวน
ไม่ถึงก็จวน
จะเจอกันตีห้าไม่ได้ค่ะเราต้องเจอกันสักประมาณเวลาน้ำชาค่ะ
ครับ
บ่ายๆค่อย
เดี๋ยวนี้เราไม่ดื่มน้ำชาแล้วนะฮะมันเป็นเวลาโกโก้รอบบ่าย
ๆค่ะนะคะ
นะฮะ